แล้วเส้นมาจากโคราชเลยป่ะคะ
ครับ
โอ้
มีโคราชมันมีหลายที่นะพี่นก
นี่เขาคนโคราช
มีโคราชมันมีหลายที่นะ มันมีหมี่ปักธงชัย มีใบโพ อันนี้หมี่กระโทกครับ
ใส่แค่นิดเดียว
อันนี้หมี่กระโทก เส้นหมี่กระโทกนี่จะแตกต่างจากที่อื่นคือเขาจะใช้มือหั่น ครับ เส้นมันเลยไม่ค่อยเท่ากัน
อ๋อใช้มือหั่น
ใช่ใช้มือหั่น
เส้นหมี่กระโทก
ที่อื่นใช้ตีนหั่น
คนทำก็โตกระโทกด้วยนะ
รู้
ต้นตระกูลพี่ทำด้วยใช่ไหม
ฮะ
ต้นตระกูลพี่ทำด้วย
อืม นามสกุลพระราชทานเมื่อก่อนอะปู่ทวดอะทวดปู่ทวดอะชื่อโตอยู่หมู่บ้านกระโทก ตอนพระราชทานนามสกุลอะใครแก่สุด ผมก็ชื่ออะไร ชื่อโตงั้นมึงโตกระโทก
เยอะโลกชนะ
อีกคนนึง ชื่ออะไรชื่อกาดมึงกาดกระโทกต้นตระกูลไป
อ๋อไม่ได้ไม่น่า
ไม่งั้นที่ลงกระโทกกระโทกกันอ่ะเขาเอาผู้อาวุโสสูงสุดในบ้านนั้นอ่ะ ตั้งเป็น
นี่คือไปที่ไปที่มา
ชื่อไปที่มา
นี่เรื่องจริงหรือเรื่องเล่นเนี่ย
จริงๆ พวกสูงเนิน พวกผักแว่นฝายผักแว่นอยู่ตามหมู่บ้านอะไรต่าง
ออกแว่นไง
ๆฝายผักแว่นโนนสูงอะไรพวกเนี้ย ตามบ้านโนนสูงตามอะไรพวกเนี้ย
กระโทกแปลว่าอะไรกระโทกแปลว่า
ฮะ
พวกกลางบางทีก็มี
กลางๆไงครับ
พวกม่วงซ่อนกลางหมายซ่อนกลาง
สมัยก่อนที่เขาตั้งนามสกุลกันจะอย่างเงี้ย
ตามพื้นที่
ครับ ตามพื้นที่อาศัยตามพื้นที่
ถ้าเป็นแบบในเมืองหลวงก็จะเป็นณอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อถ้านาเนี่ยถ้านาอยุธยาเนี่ยสมัยก่อนเลยนะ สมัยก่อนก่อนย้ายเมืองหลวงจากอยุธยามากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเขาจะเปลี่ยน
อืม
จะเปลี่ยนเป็นเมื่อก่อนเปลี่ยนเป็นนักกรุงเทพ
อืม
เปลี่ยนเป็นนักกรุงเทพก่อนนะ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นนาอยุธยาเนี่ย
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงฟังวิปเปิลนะเพราะวิปเปิลแกเก่งประวัติศาสตร์มากจริงเอาจริงๆเรื่องจริงแกเก่งประวัติศาสตร์มากเลยนะ
จริง เมื่อก่อนนะคนนาอยุธยาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นนักกรุงเทพก่อนแม่
เหรอ
ตอนนี้เขาก็มาร้องมาร้องเรียน
ลืม
มาไอ้ถวายฎีกา ยังครับยัง
ไก่แก
มาถวายฎีกาว่าต้นตระกูลเพราะว่าเป็นคนอยุธยาโดยกำเนิดทำไมถึงต้องมาเปลี่ยนเป็นใช้นักกรุงเทพ อยากจะใช้ตามต้นตระกูลเดิมเขาก็เลยพระราชทานนามสกุลให้ใหม่เป็นนาอยุธยา
ไอ้ งาไอ้งา
แล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็นใช้นามสกุลเนี่ยนะ แล้วจะต้องใช้นามสกุลอะไรที่ยังไม่ได้คนโบราณอ่ะ คือเป็นคนสมัยใหม่อะ
สกุลเด่นไง
เฮ้ยโดน
ไอ้หน้าเป็นลูกคุณแม่เลย
โดน โดนมากเลยอ่ะ
โดนตัดคอเงี้ยนะ
โดน
ถ้าคุณเอ๋อยู่นี่มีตบรางวัล พี่นพเมื่อกี้บันทึกไว้ป่ะ
เด็ก
เปิดให้คุณเอ๋ดู
หลักฐานไว้ป่ะเดี๋ยวให้คุณเอ๋ดู
เอาบันทึกไว้ป่ะ
แต่เอ่ยไม่ค่อยถูกเอ่ยนะยังไม่ค่อยถูก
เปิ้ลเปิ้ล เดี๋ยว